ครับสวัสดีครับอาจารย์
เออ สวัสดี เออ บุญรักษาเทวดาตามช่วย งวดที่แล้วนี่คล้ายๆว่าฝนตกไม่ทั่วถึง แบบคล้ายๆเทวดาท่านให้ตกเป็นบางที่ เปรียบเทียบฝนก่อน
ครับ
ทำไมต้องพูดอย่างนั้น เออ มันลงไม่ทั่วถึง คือลงในคลิปมันไม่มีหก เก้าเนาะ มันมีแค่สองหกแปด
ครับ
เออ ก็แค่นั้นเอง มันมีแค่สองหกแปด สองสองหกแปด แต่ตัวเองมันลืมใส่หกเก้าให้ลูกศิษย์ไป เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับเทวดาให้ฝนตกไม่ทั่วถึง แก้ไขใหม่เนาะ เกือบถูกสามตัว เขาบอกว่าคนถูกสามตัวส่ง สามตัวตรงบอกว่าใส่สอง หกแปดสองหกเก้าว่าอย่างนั้น ถ้าอะไรที่เราได้มา ก็ถืออาจารย์ได้เหมือนกับเปรียบเทียบแบบว่าบัตรให้คนอื่นบัตรหกเก้าได้ บัตรให้ตรงนั้นบัตรให้แค่หกแปด ไม่ถึงหกเก้าเลิกเลขเลยออกสองหกเก้าใช่ไหม
ครับผม
ที่ผ่านมาไม่เป็นไร ถ้าคนที่ได้ไปก็ถือว่าโชคเข้าไป ถึงบอกว่าเปรียบเทียบว่าเทวดาทำไมให้ฝนตกไม่ทั่วถึง บางทีก็น้ำตรงนั้นท่วมตรงนี้ไม่ท่วม ตรงที่ไม่มีตกก็ไม่มีตกคือนั่นแหละ คือว่าฝนตกไม่ทั่วถึง ก็ได้เป็นบางบาง เอฟ ซี เนาะ ได้เป็นบางท่าน
ครับ
อืม นี้มีใหม่นะ มีใหม่มีแก้ <laughs> เออ มันก็คล้ายๆว่าจะว่าแก้ตัวก็ไม่ได้หรอก เพราะมันก็มีถูกอยู่เนาะอาจารย์เฮฮา
ครับผม
มัน ก็พลาดแค่สามตัวมันให้ไปสองหกแปดมันออกสองหกเก้าก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่ดีๆมันก็ยังมีอีกชะลอเราอยู่ เอาวันนี้มีอะไรดีเกิดขึ้นก็จะได้บอกกันไปให้พิจารณาเนาะอาจารย์เฮฮา
ครับ
เอาจับคูณสิบไอสิบหวยวินก่อน เอาเลขวินก่อน
ครับ
เลขวินงวดนี้นะก็จะจะอยู่บนมากกว่านะ อ่าศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
ห้า
ห้า
แปด
แปด
เออ แต่ว่าสามกับห้านี่มันจะอยู่ล่างไม่ได้เลย งวดนี้เลยหันไปไว้ว่าเป็นบนไปดีกว่า เลยกลายเป็นเลขวินงวดนี้น่าจะบนสวยกว่า
ครับ
เอาจับสองตัวร่าง <laughs> จับสองตัวร่าง
ครับ
อืมศูนย์ห้า
ล่างมันบ่ครับ
ครับครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปด ห้าเก้า
หนึ่งแปด เอ้ยแปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่งแปดสอง
อืมแล้วก็แปดหกแปดแปดไอ้แปดหกแล้วก็เก้าหกเอ้ยเก้าแปด แปดหกเก้าแปด
แปดหก เก้าแปด
โลหนึ่งพอดีเลยเออแต่ชอบห้าห้าอยู่แต่ไม่ต้องไปถามมาเขียนลงดอก เอาแค่นี้ก็ถือว่าดีโลหนึ่งพอดีนะ
ครับ
<laughs> ทีแล้วให้ไม่ครบอย่างนี้ละลูกศิษย์เลยไม่ได้หกเก้า ประมาทไปประมาทไปประมาทไปเอาแค่สี่ห้าหกตัวใส่ตัวที่ติดเป็น
วันนี้วันนี้มีล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวอาจารย์
เออตัวนี้เป็นร่างนะตัวนี้เป็นร่างแต่ว่าเลขวินเนี่ยชอบชอบชอบบน ไอชุดนี้ชุดร่างอย่างเดียวแต่ว่าในเลขวินพอคูณสิบไอเลขสิบสองตัวเลขวินน่ะยังชอบบนอยู่
ครับ
อืมเพราะว่าเลขสามห้าห้าสามนี่เขาจะออกร่างไม่ได้ก็จะอยู่เขาจะอยู่บนกันเลยต้องเช็คไปใส่ เลขวินเป็นเลขบนไป อืม เอาคู่อันนั้นไปเอาคู่ที่เด็ดไปเนาะ ตัวขีดเส้นล่าง
ครับ ผู้ที่เด็ด
เออขีดเส้นล่างก็คือศูนย์ห้าอาจารย์
ศูนย์ห้า
สองไอห้าสอง
ห้าสอง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หนึ่ง แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
ตูดให้ทีแปดหกนะน่าจะมากันพวกนี้น่าจะเป็นทีเด็ดได้มันจะสวยพอๆกันและวงเล็บล่างนะอาจจะเป็นรูปแบบนั้นไป
แปด
อืม
ใน
พอใจสิ่งที่พอใจไหมครับ
ในส่วน ในส่วนที่เลขวินเนี่ยให้
นะ
เอฟ ซี จับเอาอยากถ้าชอบบนก็จับเป็นบนไปเลยจับเอาอันบ่ครับเลขวินนี่
ครับครับครับเลขวินอยากจะแต่ว่าอาจารย์บอกชอบข้างบนแค่นั้นเองนี่เลขวินล่างก็คือให้และตัวนี้
ครับ ครับแต่ว่าจับคู่ให้นี่คือเป็นทางล่างอย่างเดียว
เลข เป็นข้างล่างอย่างเดียวไปอย่างนั้นไปถ้าคนชอบก็ว่ากันไป
โอ้ เด็ดเด็ดเลยตัวนี้
อืมมันต้องไม่ให้มันพลาดนะ
ใส่ล่างมาเลย
งวดที่แล้วประมาทไม่ได้ให้ไม่ใส่หกหกหกเก้าให้เขาถือว่าตัวเองผิดพลาดอย่างแรง
ครับ
<laughs> เออ
อันนี้บ่ได้ไปโยนเตาบ่อาจารย์
บอถ้าโยนเต๋าจะบอกดอกยังไม่ถึงขนาดต้องโยนเต๋าเอาแค่เลขวินไปก่อนแล้วถ้าลูกศิษย์เขาขอมามากๆก็อดไม่ได้อีกแหละถ้าโยนเต๋าก็ไม่มีสิทธิ์พลาดดอกพลาดยากเลย
ครับ
ไอ้หนอไกลมาเจ็ดไกลแล้วก็ว่าสองตัวมาตัวหนึ่งนี่ต้องอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต้องไล่แน่นอนคล้ายๆว่าต้องมาแน่นอนอย่างเงี้ย ถ้าไปโยนสองตัวมันก็จะมาตัวหนึ่ง
ครับ
เออเขาเรียกว่าหน่อไกลไล่ตัวหนึ่งก็คือมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยไม่เคยพลาด ถ้ามาจะเอามาวิ่งนะเหลือเหลือกินเหลือใช้ <laughs> ไม่เป็นไรดอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคุณเฮฮาตอนนี้ยุ่งอยู่กับดำนา
ครับ
<laughs> ทำนา
เอ้า ไปดำนาจังไดอาจารย์คือว่าว่านแล้วแล้ว
สามเขาสามเขา วานมันมองได้มันเว่อเว่อว่างเว่ยางออกไปทงมันก็เห็นบ่เห็นมันว่างบ่ยอมบ่ยอมหญ้าก็บ่ให้เกิดหญ้าก็บ่ให้เกิด
โอ้ที่โอ้ ครับ
ทำต้องทำจริงทำอะไรทำจริงไม่ปล่อยปละละวางไอ้ที่เขาบอก
ครับ
อืมท้ายสุดเลยยังไงแล้วคุณว่ามา
ยังไม่ได้ท้ายสุดเลยครับอาจารย์ยังเหลืออีกสองนาทีอยู่นะครับเอาสำหรับแนวทางตำลาว
ครับ แล้วอย่างนี้ก็ดี อืม
ออนไลน์มือ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปด เลขวินมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปดแม่นบ่อาจารย์
ถูกต้อง อยากจะดูบุญ
คันพี่น้องคันพี่น้องอยากได้คู่บน ก็จับเอาอยู่ในเลขวินบ่อาจารย์
เออจับอยู่ในเลขวินถ้ามีทบชอบก็มาใส่เลขวินนี่ก็ได้ตังค์แล้วอย่างเงี้ย
ครับถ้าอยากได้บนถ้าบ่อยากได้บนก็มาเอาที่อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้แม่นบ่ครับ
สมมุติเรา อืมถ้าได้หกมาตัวหนึ่งก็ บอเขาจับเอาเองเขาเป็นเขาชอบตัวไหนเขารู้แล้วลูกศิษย์อาจารย์รู้ดีจัง
ครับ ครับต่อไปเป็นที่ชุดจับคู่ล่างเนาะ
ครับ
จับคู่ทั้งลุมทั้งล่างนะครับมีศูนย์ห้า ศูนย์แปดห้าสองห้าสี่ ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเก้า ตัวมักตัวชอบตัวมักตัวชอบอาจารย์
ได้เก้าแปด ครับเก้าแปดที่แปด
ขีดให้ศูนย์ห้า
อืม
ห้าสอง ห้าเจ็ด แปดหนึ่งแปดสองแปดหก ครบป่ะอาจารย์
ครบพอดีเลยโหลพอดีครึ่งเต็มโหลเต็มโหล
เต็มโหลเลยนะครับมื้อนี้เอาไปด้วยกันไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนที
ก็ถูกเขาก็ถูกกันอีกแหละเนี่ยแล้วลูกศิษย์ก็ได้ส่งมาแล้วประมาณพรุ่งนี้แหละประมาณสองทุ่มเขาก็รู้กันแล้ว
ครับ
เตรียมจะรอให้อาจารย์แล้วได้เรานอกมาตั้งห้าขวดว่าจะให้เฮฮาก็มันก็หนักเนาะเวลาส่งไปนี่มันหนักนะคุณเฮฮาเหล้ามันขวดละพันแต่ว่าส่งให้
ครับ เบิ้ง โอ้ยเราขวดละพันก็
พันกว่ามันพันกว่าพันกว่า
มันไม่หนักหรอกกันติ้งเดียว หมายเลขบัญชีติ้งเดียวก็โอเคแล้ว <laughs>
อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นซับให้มันจะได้เบาหน่อยเนาะ
ครับผมโอ้ยอาจารย์ในวลีเด็ดมากๆเลยเนาะ
อืม เพราะว่ามันมันก็เขาก็สมควรจะให้แต่ว่าเขาถูก
ครับผม
เออ พอเขาถูกแล้วคนที่ดูหมอดูเขาก็ขายที่ขายทางได้เขาก็เตรียมมาให้คนละหมื่นอย่างเงี้ย
โอ้
ถ้าขายที่ได้ก็จะให้หมื่นหนึ่งอย่างนี้เขาก็ต้องเวลาขายที่ได้เขาก็ต้องให้เราหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย
ย ครับโอ้ยอาจารย์นี่
เพราะมาทำพิธีเสริมดวงให้เขาน่ะดีก็ต้องให้
ครับ
อืม ก็จะรอแต่เขาให้อย่างเดียว
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์เด้อที่มาให้แนวทางทางช่องนะครับกับ เอฟ ซี นะครับผู้ที่โชคหมานก็ดีใจนำ ผู้บ่โชคบ่หมานก็แล้วแต่ดวงละบาดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ก็ถือว่าแต่ดวงอะเมื่อกี้ก็ได้หกเก้าเขาไม่ได้ก็ถือว่าคนไหนดวงไม่ยังไม่ถึงส่งไม่ถึงเขาเนาะแต่ขอโทษด้วย
ครับผม
คนที่ได้หกเก้าไปก็โอเคได้แค่สองหกแปดถ้าสองหกเก้าแล้วโอ้โหอะไรจะอะไรจะกันนักกันหนาที่ผ่าน
อ่าขอบคุณอาจารย์ครับผม
เออสิ่งที่ดีๆก็ขอให้มีเกิดนะจะเป็นเฮฮาก็ดีรัตมณีก็ดีครอบครัวเฮฮาเนาะ
ครับ
นำทางให้คนอื่นเขาดีตลอดปีตลอดไปละ เราจะต้องรักกันตลอดเนาะคุณเฮฮา
ครับผม
ครับครับ